สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องวิโรจน์ พาเพลิน ดำเนินรายการโดยช่างโลดคนเก่านะครับเนาะ มื้อนี้หากะเลิกงานครับผม หากะเลิกงานก็เลยมาแวะส่องเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง อยู่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์ครับผม โอ้ แต่ว่ากะดีใจนำเพิ่นอยู่ดอก ลูกหลานเพิ่นมาหดต้นไม้มาอันนั้นอยู่ครับผม โอ้ นั่งร้านเพิ่นก็กางไว้นี่เนาะ โอ้ นิพนธ์ ว.2 นิพนธ์ นิพนธ์ ว.2 ฮ่าฮ่า คือเงียบแท้เนาะ นิพนธ์อยู่ไหม <laughs> สงสัยเพิ่นกำลังตัดต่อเฮ็ดคลิปอยู่ คิตตี้แครอท คิตตี้แครอทอยู่ไสน้อ คิตตี้แครอทอยู่ทางใต้บ่ ฮะ หมาบ่อยู่ อยู่แต่คนบ่ โอ้ คัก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  โอ้ ฮ่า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  โอ้ เพิ่นน่ะ <laughs> เจ๊นกน้อยเพิ่นมาหดต้นไม้ให้ เจ๊นกน้อยกับลูกสาว โอ้ โอ้ ต้นส้มแซวตัวเนี่ย ส้มป่อย โอ้ อ๋อ คัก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  โอ้ ตะไคร้คือเหี่ยวแท้เนาะนี่เนาะ โอ้ยเนาะ เอ้า คือเห็นแต่คิตตี้ แครอทอยู่ไสล่ะ บ่า โอ้ บ่า โอ้ เอาไว้นี่ก่อนซั่น เห็นสองตัวก่อนจังสิให้ บ่ซั่นมันสิกินผู้เดียวหมด ใจเย็นๆเด้อ คิตตี้เด้อ โอ้ เพิ่นน่ะ แม่ใหญ่นกน้อยเสียงอีสานครับนี่ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ พี่สาวคนสวยของบ่าวนิพนธ์นะครับ เด้อ อันนี้หลานสาวเพิ่น
ค่ะในลูก
สวัสดีจ้า โอ้ ใส่ชุดสวยแท้ว่า พ่อใหญ่โคตรนนท์นี่เนาะ <laughs> อีพ่อไปไสอีพ่อ ฮะ
ไปหญ้าบักขามให้อีเบพิษละวะ
โอ้ เพิ่นปลูกมะขามบ่
แม่นค่ะ
เป็นไดเห็นไปเที่ยวกับแม่ใหญ่ชา อยู่พูนผาสักพูนบ่
แม่นๆ
มื้อเช้านี่หั่น มื้อวานนี่บ่ คนหลายแท้เนาะ เป็นไดม่วนบ่ น้ำท่าอยู่พู้น น้ำ
แห้งเลยเด้
น้ำแห้งบ่
ไปนี่แม่
โอ้ น้ำแห้งเนาะ
ไปไว้ทางที่จะปั๊ม
โอ้ น้ำแห้งเนาะ แม่ใหญ่ซ่าเมือแล้วบ่ซั่น
เมือแล้วค่ะ
เอาคือเมือไวแท้ ทันได้พ้อกันอยู่
เบิ่งแต่ค่ำข้าวเดียวเพิ่นออกมาเลยเด้
ว่า โอ้ หนี้ค่าเลขก็ทันได้จ่ายอยู่ <laughs> เห็นกันยามใดพุ่นละจังจ่ายเพิ่นว่า
รถไฟพ้อกัน
เออ แล้วมาผู้เดียวบ่
แม่นค่ะ
โอ้ แล้วมานี่บ่
มา มา มา
บ่ โอ้ย
บักถั่วบ่าวนิพนธ์อยู่
บ่พ้อกันเนาะ
บ่าวนิพนธ์บ่อยู่ มารับบักถั่วไปตำ
โอ้ หลายตัวบักถั่วเพิ่น
เก็บไป ตาตากับไม้สมุวาน
เออ เห็นอยู่
มารับบักถั่วไปตำว่าซั่น
มันลักบักถั่วไปตำ
เดี๋ยวบักถั่วก็
เก็บหมากถั่ว เก็บหมากถั่วเขาแล้ว เว้าให้เขาพร้อมได้ โอ้ อันนี้น้องปิ่นเพิ่นปลูกหญ้าเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย บ่าวตะเอ้ย เพิ่นดอก
บักถั่วแหน่ อันเฮ็ดหญ้าแหน่ บ่ว่า
<laughs> ว่าอยู่ คอมเมนต์ไปอยู่ <laughs> โอ้ย ยากหลาย ยากหลาย เพิ่นว่า ไปเฮ็ดหยังก่อ ไปเฮ็ดหยังให้แม่ใหญ่พิษก่อ
เฮ็ดหญ้ามะขาม
เพิ่นปลูกมะขามซั่นบ่
แม่น อยู่ทุ่งนา
มะขามอีหยังบัดนี้
ขามยักษ์
โอ้ ปลูกหลายแท้บ่
หลายต้นอยู่เด้อค่ะ บ่แม่น 100 200 ต้น
ป๊าดโธ่ เพิ่นปลูกโครงการแนวใดเนาะนี่เนาะ สิส่งออกนอกบ่ มะขามยักษ์นี่
หนูก็บ่รู้เด้อ เพราะว่าถ้าเป็นหมากเพิ่นว่าเขาเจ้ามาเอาอยู่สวนแล้วเด้อค่ะ
โอ้ ห่วย คือดีแต่ละฮะ เป็นไดโครงการไทเฮา
โครงการนี้หยัง
โครงการเงินหลวงหั่นแหล้ว
เงินหลวงบ่
ใกล้แล้วบ่ ผ่านแล้วบ่ คือว่าแม่ใหญ่น้อยบ่สำบาย เข้าโรงพยาบาลอีก
โรงพยาบาล
เป็นจั่งใด
ไปเข้าเลือด เอ้ย ไปเข้าเลือด เลือดเบิด
ห่วย โอ้ยเนาะ คนป่วยก็หลายเนาะคุมื้อนี่
พ่อใหญ่ล้านมาแล้วบ่
ยังบ่เห็นอยู่ พ่อใหญ่ล้านก็ได้ บ่ได้ไปถามข่าวเบิ่ง ว่าไปถามข่าวมื้อนี้ก็มาค่ำ โอ้ย มื้อนี้ไปสกลพุ้นได้มื้อนี้
เอาบ่
แม่น
ไปเยี่ยมเพิ่นบ่ซั่นน่ะ
บ่ ไปหาซื้อของ ซื้อกระเบื้อง ซื้ออันโน้นอันนี้อันนั้น อุปกรณ์การก่อสร้างหั่นล่ะ
ใกล้แล้วล่ะเนาะ เห็นแล้ว เห็นคลิปอยู่
ยัง เห็นอยู่บ่เบิ่งอยู่ซั่นบ่
บ่เบิ่งดอก
โอ้ย เข้าไปกดติดตามให้แหน่แม่เห็นว่าก็ได้
ตามแล้ว
บ่โอ้ ติดตามแล้วเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆสนะ <laughs> ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่มื้อนี้หั่น
หนูปิดตั้งหลายโดนแล้วได้ว่าสิเปิดใหม่อยู่นี่
ห่วยเป็นจังไดคือปิดๆเปิด
เอาก็ไปเฮ็ดงานหลวงหั่นล่ะ
ๆบ่เฮ็ดงานหลวงก็ปิด
งานลาดก็เอางานหลวง เฮ็ดงานหลวงตั้งแต่พุ่นแลบ่เปิด
บ่ โอ้เนาะ
หามื้อเปิด
จังหน่อยเพราะว่าวันที่16อีกได้นี่เนาะก็สิปิดอีกได้นี่เนาะ
งานราษฎร์บ่ งานราษฎร์งานหลวง
คันเปิดก็พอได้ขายอยู่บ้านเฮาก็ได้เนาะ
อันคือว่านั่นแหละไปอัน
ไปไส
เฮ็ดอยู่พุ่นบ่
เออ
ตาคักอยู่เด้คือ
คืออยู่หั่นแหล้วมาหั่นไก่เนาะ
เนาะก็เดี๋ยวก็ขึ้นทางผ่านมันบ่ไกลดอก
โอ้ยผู้ใดสิไปผ่านอยู่หั่น
หลายคนอยู่เนาะ
มีแต่เฮานี่ตัวผ่านอยู่หั่น
ก็หลายอยู่เด้อยู่หั่นก็ได้
เฮานี่หนึงตาปะยนผู้หนึงบักตะ
ตาประยนตัดออกเลยตาประยนบ่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วจะกินอย่างอื่น
อุ้ยจักสิว่าจังใดเนาะ เอ้าสู้ไปนี่ล่ะผู้ใดก็ได้เนาะ
ไปคืออยู่เอาดอกกระเจียวอันเห็นมันไปอยู่อันน้ำทีวีเนาะ
เออ คืออยู่หั่นแหล้วดอกกระเจียวเพิ่นทันได้ปลูกอยู่พุ่น
ว่าสิไปเอามา
ปลูกยามฝนพุ่น
เพิ่นปลูกอยู่กระเจียวหวาน
เออคืออยู่ได้นี่ปลูกใส่ให้เต็มเลยนี่เนาะ
จ้า
คักอยู่
คนผู้เดียวเนาะเพิ่นก็ได้
แมนแมนแมน
เฮ็ดสวนกับพวกกันไปยากะ
เออบอกนิพนธ์อยู่นิพนธ์ต้องหาอันผู้มาซอยสันดอก เออ แม่ครัวผู้หนึ่งเออ แม่บ้านผู้หนึ่ง
แม่บ้านต้องหา
เออ
แจ้งบอก
ผู้อันไปอันพี่เลี้ยงอันอิหยังเกาะพี่เลี้ยงที่แอลผู้หนึ่ง
เอาไปเราสิไปโรงเรียน
เออ อันน้อง
เอ้ยละ5 โมง
น้องปินกะเอ็ดหัวเอ็ดสวนไป เออ ออกงออกงานอีหยังไป เออก็หน้าที่แม่บ้านหน้าที่คนสวนแหละบาดนี้
ปลูกหญ้าเพิ่นคือเป็นสีมีโทรไปหาเอออยู่ว่าสิปลูกหญ้าคือเป็น
หญ้าอีหยัง
จ้าคนเราก็สิปลูกหญ้าคือยังเป็นมิดๆเห็นโทรไปหาอยู่เนี่ย
หญ้า หญ้าหวานบ่
ห่วยบ่ฮู้เลยค่ะก็แต่หญ้าเนาะหญ้า
บ่หญ้าหวานเท่านั้นแล้วปลูกหญ้า เอ๊ะ
เบิดละตัว
คือบ่ได้เลี้ยงสัตว์คือสิปลูกหญ้าหวาน
สงสัยสิปลูกหนูว่าปลูกอันนี้ล่ะใส่บ่ให้มันดินมันยังสิแหม ดินมันถลายไป
ดินมันถลายนี่บ่ ดินถลายกับหญ้าแฝกหญ้าแฝกก็มีละเด้นี่นั่นดิ
จักหญ้าหยังเพิ่นว่าหาคนปลูกหญ้ามีจักสองสามคน
ก็สิถลายอีกอยู่บ่ น่าสิแม่นหญ้าสวนหย่อมมั้ง หญ้าสวนหย่อมคืออยู่
สิแม่นบ่
แม่นบ่เออพุ่น
เนาะ
ปลูกสวนหย่อมพุ่นหม้องแลนด์มาร์คเพิ่นพุ่น แม่ยายแอมอยู่ไสแม่ยายแอมเดี๋ยวนี้
แม่มอยู่พื้นที่สีแดงมาบ่ได้โควิด
บ่โอ
อยากมาส้งกรานต์นะ
ย นั่นเห็นบ่เพิ่นแล่นไปหยัง
จ้าวันนี้หนาวก็ได้ลูกสิมาค่ะโทร้มามื้อบ้านนี่ว่ามาบ่ได้ลูกโควิด
โอ ยเนาะ เออ
เขาบ่ให้มาเพิ่นว่า
คนเคยไปเนาะ โอ้โควิดนี่คือร้ายแรงแท้ฮึ คือคักแท้ฮึงวดที่สามนี่
อันนั้นเปิดไว้หั่นละเนาะมื้ออื่นจังสิมาปิด
ไส
เดี๋ยวน้ำ
โอ้
เออเพิ่นกับสวนนั่นล่ะ
นั่นบ่เออ อันนั้นเนาะน้ำบ่อึดดอก
ว่าเดี๋ยวเพิ่นทุ่มกะ ทางพุ่น ทางพุ่นเพิ่นก็น้องด่าหดแล้วทางพุ่น
บ่
เพราะว่าทางนี่คือสิบ่มีหยังเนาะ
โอ้ อืม
ทางก็มีแต่กอตะไคร้
อืมคักๆมาคุมื้อแม่นบ่นี่
มาอันมีมื้อวานนี่ไปรับบัณฑิตน้อยรถสวยแล้วเราบ่ได้มาหดน้ำต้นไม้เพิ่น
โอ้บัณฑิตไส
เอาน้องปามจบอนุบาลเทศบาลหั้นนะ
บ่
กับน้องน้ำก็เลยไปกับเมียไข่จนเที่ยงจนบ่าย
ลูกผู้ใดน้องปามกับน้องน้ำ
น้องปามกับลูกสาวหนูว่าหั่นเด้
บ่เอาน้องปามตินั่น
น้องน้ำกับลูก
น้องน้ำลูกผู้ใดหั่น
น้องน้ำลูกเมียไข่
โอ้น้องปามน้องน้ำ มีแต่สระอาม โอ
แม่นอัน้ กู
แม่ยายไข่ได้ลูกจักคนก่อ
นี่ค่ะก็ได้เบ้าตากับเปเล่
เอ้า
ได้เบ้าตากับเปเล่ก็ได้ น้องน้ำ
สามพุ่นบ่
จ้าเพิ่นอยากได้ผู้หญิงหั่นเด้
โอ้ แม่ยายไข่นี่เนาะเพิ่นไปเฮ็ดหยังบัดนี้แม่ยายไข่
นี่ไข่ลอกกับกรีดยางแล้วตัว
เอ้า
ตำศาสตร์อยู่เฮือน
กรีดยางอยู่ไส
กรีดยางแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็อยู่นากะ
เห็นเพิ่นปลูกมะเขือเทศมะเขืออิหยังอยู่พุ่น อยู่สิใดเกาะ
อยู่ไส ตั้งแต่ปีกายนี่
ปีกายบ่
จ้า
โอ้ โอ้เนาะ
ไปเอา ยอดผักบุ้งไปกินกับตำสะดิ่ง
เออคักเด้โอ้เว้าเรื่องตำบักหุ่งก็บ่ได้กินหลายมื้อแล้วเด้
เผ็ดๆเอา
อืม
ไปลักกับบักทั่วบ้านมีคนนี่แหละ ลักเอาเลยเจ้าของเขาบ่อยู่ดอก
<laughs> เอาโลดแหล้วใครก็สิปล่อยให้มันนั่นแก่เนาะ
แม่น
นั่นมันก็สิแก่ มื้อใดบุเขาสิมา
จักว่าไปหลายมืออยู่เอ้าอันนี้คือรถบ่ฮอดแต่ต้นบักลำไยหั่น
ไส
สิบ่ได้มาคือเก่าบ่ฮะ
โอ้ลำไยนี่
บ่รู้ว่ามันเบิดแล้ว
บักลำไยบ่นี่ โอ้ แม่นแม่น แมงกิน โอ้ ย่านแต่อันนี้แหล้วนี่ ย่านแต่อันเขาจูดนี่แหละเดี๋ยวนี้ ไฟมานี่หมดเลยเด้นี่ มาลาบมาลาบไปนี่ บอกให้นิพนธ์ซื้อเอาอยู่ เจ้าของเขาบ่อันนั้นแล้ว
เพิ่นเว้าอยู่ คุยกันอยู่
บ่ดนเฮาว่าหั่น
คุยกันอยู่
บ่ดนเฮาว่าเขากัดสิอันนั้นดอก
เพราะว่า
<coughs>
ทางนี้เที่ยวก็บ่มีใครอยากเที่ยวปานใดเด้เนาะ
แม่นแล้ว เป็นหน้าตาบอดแล้ว <laughs> หน้าตาบอดแล้ว เจ้าของเขากะบ่ได้มาสนใจคือจั่งซี้แล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังดูแล
เออ
บ่ไหวงอเงิน
โอ้ย
เงินก็ยังรับเด้นั่น
บ่ โอ้ เออ เว้าพื้น ธ.ก.ส. แหละ เป็นจั่งใดแหน่ปีนี้ กลุ่มไทเฮา <laughs>
มื้อนี้ไปเซ็นให้เพิ่นอ้วนอยู่
บ่
ไปเห็นว่า 40,000 สิไปหาใส่ล่ะ
ปาดโธ่ โอ้ย ก็ย้อนโควิดนี่แหละเนาะ ก็ลำบากกันไปหมด
แม่นล่ะ
ก็บ่มีฮอดเงินสิส่ง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดซั่นดอก
พักหนี้เฮา
โอ้ อันเขา แต่เฮาพักหนี้อัน 15 ปี อันอิหยังหั่นเดะซั่น
ยังว่าเพิ่นไปส่งอันที่วังหนึ่งหั่นเด้ ที่เขาเจ้าอันประกาศ
บ่
พักก็เฮ็ดจั่งใด
หึ
พักแต่ต้นเนาะ ดอกบ่พักเนาะ
บ่ ห่วย ดอกก็ยังคือเก่าบ่
แม่น
โอ้ เนาะ พอแฮงแล้วซั่น หาเงินไสเนาะ ไปใช้หนี้ ธ.ก.ส. เนาะ พี่น้องเอ้ย
อันนี้เพิ่นละก็ได้รัดนี่แหล้ว เราก็ได้
แม่นบ่
บ่กู้บ่เป็นหนี้ก็บ่ได้
แม่นเนาะ อู้ ตะไคร้กอนี่งามแฮง หมู่เขาโลดพากันขายของออนไลน์บึ้มบั่มบึ้มบั่มช่วงโควิด ผู้นั้นก็ขายน้ำพริก ผู้นั้นก็ขายอิหยังหลายสิ่งหลายอย่าง โอ้ แล้วยังแต่เฮาล่ะ สิเอาหยังไปขายซั่นดอก สิเอาหำไปขายก็ย้านบ่มีผู้ซื้อ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่อยากเว้าหลายเรื่องนี้นี่ เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อที่กดติดตามรับชมในคลิปนี้ คลิปต่อไปพ้อกันมื้อใหม่ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ